สู่ความตาย ชีวิตนี้เหมือนดังการทอหูกนับวันยิ่งใกล้เสร็จขึ้นไปทุกที ชีวิตนี้อุปมาเหมือนดังดวงเขาจุดเทียน ไหม้ไปวันละนิดละหน่อยใกล้จะหมดเข้าไปเรื่อย ชีวิตนี้เหมือนดังน้ำค้างบนยอดหญ้าพอแสงอุทัยขึ้นมาก็จะจะ เหือดแห้งหายไป ชีวิตเหมือนชิ้นเนื้อที่เขาย่างไว้บนกองไฟ ไม่นานก็เหือดแห้งไหม้เกรียมไป ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าชีวิตนี้น้อยนัก เราจงใช้ชีวิตนี้ให้เกิดประโยชน์สมแก่เราทั้งหลายได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ จงยังความไม่ประมาทให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง และแสวงหาสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตน ใช้ราตรีให้มันมีค่าใช้ทิวาให้มันเกิดประโยชน์ ราตรีในค่ำคืนที่มีค่าเหมือนดังเราทั้งหลาย เอาราตรีนี้มาศึกษาชีวิตของตนเองมาศึกษากายมาดูใจเป็นชีวิตที่มีคุณค่า ส่วนที่ว่ากลางวันทำแล้วมันเกิดประโยชน์เพราะเราเป็นผู้มีกายก็สุจริตวาจาก็สะอาดจิตใจก็งดงาม ดังนั้นในค่ำคืนของวันนี้คำสุดท้าย จึงจะฝากธรรมะไว้ให้เราทั้งหลายเอาไปใคร่ครวญพิจารณา อย่าเพิ่งเชื่อหรือว่าอย่าเพิ่งปฏิเสธเอาไปใคร่ครวญให้ดีก่อน ถ้าหากมันเป็นจริง จริงด้วยมีประโยชน์ด้วยถูกใจด้วยให้เราทั้งหลายเอาไปใช้ในทุกทิพาราตรี แต่ถ้าหากมันเป็นจริง มันมีประโยชน์ แม้ไม่ถูกใจเราก็ฝืนใจฟัง แต่ถ้ามันเป็นจริงแต่มันไม่เกิดประโยชน์ ก็อย่าเอาไปใช้ จึงจะฝากคำวินัยเป็นเครื่องเตือนใจสักนิดบรรพชิตจะได้จากไป ในวันต่อไปสักสองสามประการ ประการแรก ยอดแห่งดวงจิต ประการที่สองประกาศสิทธิ์ของวิญญาณ ประการสุดท้าย ทางสำราญแห่งกายใจ หันมาดูประการที่หนึ่งยอดแห่งดวงจิต จิตที่มันจะเป็นยอดสูงสุดได้พุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าเธอทั้งหลายจงยังจิตของตนเองน้อมไป สู่เนกขัมมะ จิตที่มันน้อมออกจากความยึดติดออกจากความ ย้อมด้วยน้ำฝาด อันมันรัดลึงด้วยรูปบ้างรัดลึงด้วยเสียงบ้างรัดลึงด้วยกลิ่นด้วยรสด้วยผัสสะด้วยอารมณ์ สิ่งเหล่านี้จะรัดลึงดวงจิตเหมือนกับ ต้นไม้ที่มันถูกรัดดึงด้วยเถาวัลย์ ต้นไม้ต้นไหนที่มันขึ้นไปถูกเครือจางบ้างถูกเครือเถาวัลย์ ต่างๆบ้างรัดดึงไม่นานนักมันจะหักตั้งแต่ยอดลงมาจนถึง กลางลำต้นสุดท้ายก็ตายไป เมื่อมันตายก็เกิดยอดเมื่อเกิดยอดเถาวัลย์ก็ดึงลงอีกหักโค่นอีก หักแล้วหักอีกชอกช้ำแล้วชอกช้ำอีก มวลมนุษยชาติทั้งหลายก็เหมือนกัน ถูกรัดดึงด้วยรูปจึงวิ่งแหวิ่งไปหาดูรูปอันน่าพอใจ จนบางครั้งไม่รู้จักฐานะของตนเองเสียทรัพย์มากมายเพราะรูป เสีย สติปัญญาก็เพราะไปดูรูปเสียต่างๆมากมาย ถูกเลือดรัดดึงด้วยเสียงกลิ่นรสผัสสะและอารมณ์ บางคนแม้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นมาในเวลายาวนานอดีตกาลที่ผ่านไปแล้วหลายวันก็ดีหลายเดือนก็ดีหลายปีก็ตามก็ยังไปคิดถึง ก็ยังไปรำพึงหาให้ตนเองยังต้องทุกข์ใจอยู่เสมอ เพราะอารมณ์นั้นมันยังผูกเอาไว้ มันปล่อยไม่เป็น มันวางไม่เป็นทั้งที่อารมณ์นั้นไม่ใช่อารมณ์อันดีเลย ดังนั้นเราจงน้อมออกจากเหล่านั้น จงน้อมออกเหมือนดังเขียดที่มันวิ่งออกจากปากงูที่กัดมันไป จงน้อมออกเหมือนช้างที่ตกหล่มสามารถทะยานตนเองออกจากหล่มได้ จงน้อมออกเหมือนนกที่มันติดแล้ว สามารถออกจากแววที่เขาหัก เขาดักเอาไว้ได้ไปเป็นสู่ความอิสระเสรี เราถูกแล้วคือรูปถูกบ่วงคือเสียง ถูกโคนตมคือกลิ่นถูกถูกงูกัดคืออารมณ์ เราต้องสลัดมันออกไปอันนี้เขาเรียกว่ายอดดวงจิตอันที่หนึ่งคือเนกขัมมะ สองอัพยาปัชชะ การไม่เบียดเบียนเป็นบรมแห่งความสุขเป็นบรมแห่งธรรมเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ เราทั้งหลายเกิดขึ้นมาดูมนุษย์ในโลกนี้ บางครั้งก็เบียดเบียนตนเองบางครั้งก็เบียดเบียนผู้อื่นบางคนเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น มันจึงเกิดทุกข์ เบียดเบียนโดยนำตนเองไปสู่ไปทำชั่วบ้างไปพูดชั่วบ้างไปคิดชั่วไปเห็นผิดบ้างนี่เขาเรียกว่าเบียดเบียนตนเอง ส่วนเบียดเบียนคนอื่นก็เบียดเบียนทรัพย์เบียดเบียนชีวิตเบียดเบียนความรัก พระเจ้าจึงงดเว้นพยายามจะฝึกฝนอบรมตนเอง นี่เราทั้งหลายอัพยาปัชชะเราจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเถิดจะหาความสุขได้ในทุกทิพาราตรีกาล บุคคลผู้ไม่เบียดเบียน ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐ บุคคลผู้ไม่เบียดเบียนชื่อว่าเป็นบุคคลผู้งดงามบุคคลผู้ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นชื่อว่าเป็นบุคคลผู้หาได้ยาก มียอดดวงจิตประการที่สอง ยอดดวงจิตประการที่สาม เนกขัมมะอัพยาปัชชะปวิเวกะ ยังจิตให้เป็นเอกเทศ ให้เป็นหนึ่งให้เป็น สิ่งที่ตั้งมั่น จิตที่เป็นหนึ่งกายที่เป็นหนึ่งวาจาที่เป็นหนึ่งมันย่อมมีพลัง เหมือนกับน้ำที่ไหลมาตามก๊อกถ้ามันไหลมาเป็นสายเดียว ไหลแรงเลย แต่จิตไหนที่มันพล่านมันไม่เป็นหนึ่งมันซ่านไปในอารมณ์ทั้งหลายจิตนั้นจะขาดพลัง ขาดการมีอำนาจ เหมือนกับมือเราห้านิ้วถ้าเอาไปตีคนอื่นนี่เอามือแบออกทั้งห้านิ้วแล้วทิ่มคนอื่นไม่เจ็บเท่ากับกำ กำเข้าเป็นกำปั้นแล้วต่อยไป จิตที่เหมือนกันจิตที่ไม่เป็น วิเวกจิตที่ไม่เป็นอิสระจิตที่ไม่เป็นหนึ่งก็เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องรู้จักหายอดดวงจิตอันนี้ให้มันเกิดขึ้นประการที่สาม ประการที่สี่ ตัณหขยะ พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านหักคอซึ่งตัณหาได้จึงเป็นบุคคลผู้ควรบูชา แต่ถ้าเราหักตัณหาในใจตนเองได้เราสามารถบูชาตนเองได้ คำว่าตัณหาตัณหาฟังแล้วมันเหมือนกับจะ ขัดใจเรา แต่คำว่าตัณหาในที่นี้มันไม่ได้หมายความว่าฉันทะ มันแปลว่าสิ่งที่มีแล้วมันทุกข์ใจ ไม่มีใครไม่ต้องการเอาออกถ้าเราศึกษาให้ดี เหมือนกับมีไฟไหม้บนศีรษะไม่มีใครไม่ปัดออกเลยลองเอามาวางตอนนี้ก็ปัดออกตอนนี้ คำว่าตัณหาก็เหมือนกันสมมติเรานั่งอยู่อย่างนี้ ถ้าเราจิตมันฟุ้งไป อยากจะได้โน่นได้นี้จิตมันไม่อิสระจิตไม่มีความสุขเลยแต่ถ้าจิตไหนมันเห็นเอออยากมันก็อยากรู้อยู่ว่ามันอยากก็ปล่อยมันไปแต่ไม่มีตัวตน ถ้าเราทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ทำ ความอยากนี้มันเป็นเชื้อทำให้เกิดอีก เมล็ดต้นไม้ที่มันจะเกิดอีกได้เพราะมันหนึ่งมันมีเชื้อคือมันไม่ตายแห้ง มันสุกเต็มที่สองมันมีดินสามมันมีอากาศที่อดีตมันจะเกิด เขาเรียกว่าถ้าทางธรรมก็ กัมมังสัตเตวิภัชติไม่ใช่ เขาเรียกว่า มีตัณหาเป็นเชื้อ มีวิญญาณเป็นพืช มีกรรมเป็นเขตกัมมังเขเตวิญญาณปีชังตัณหาชิเนหัง สัตว์ทั้งหลาย มีวิญญาณเป็นพืชไปเกิดอีก มีตัณหาเป็นเชื้อหน่อเนื้อที่จะทำให้มีญาณ มีกรรมดีและกรรมชั่วเป็นเขตแต่งเอาให้สัตว์ทั้งหลายดีก็ตามปาณีตก็ตามเลวทรามก็ตาม นี้เราทั้งหลายต้องศึกษาเอาไว้ ถ้าหากเกิดอีกย่อมมีทุกข์ร่ำไปชาติทุกขาปุนัพปุนังการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป ไม่มีเกิดเป็นคนรวยก็มีทุกข์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยก็ต้องปวดฟันปวดขาปวดแข้งเป็นโรคนั้นโรคนี้แม้จะรวยท่วมฟ้าก็ตาม เราลองไปถามดูคนในโลกนี้เขาจะปวดทุกข์ใจไหม เรารวยไปถามเดี๋ยวนี้รับรองแน่นอนบางคนนอนไม่ค่อยหลับ เพราะมีทรัพย์มาก บางคนนอนไม่หลับก็มีทรัพย์น้อยบางคนนอนไม่หลับก็มีทรัพย์ปานกลางสุดท้ายเมื่อไรเราเธอจะหลับ ถ้าไม่ดับตัณหาก่อน เวลาเราหลับไปแสดงว่าเออตัณหาตอนนั้นตัณหามันไม่ทำงาน